จูนเพ็ญชุลีชนะคดีสาวมือที่สามศาลสั่งชดใช้สี่ล้านพร้อมดอกเบี้ยทนายเมียหลวงเผยเยอะสุดเป็นประวัติการณ์ วันนี้ทนายชัยพัฒน์หรือทนายเมียหลวงทนายความส่วนตัวของจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวว่ารอฟังคำพิพากษาในคดีที่จูนเพ็ญชุลีฟ้องหญิงมือที่สาม หลังศาลมีคำตัดสินทนายได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวสั้นๆว่าสี่ล้านพร้อมดอกเบี้ย ซึ่งน่าจะหมายถึงศาลสั่งให้หญิงมือที่สามชดใช้ค่าเสียหายให้จูนเพ็ญชุลีด้วยจำนวนเงินดังกล่าวซึ่งในคอมเมนต์ของทนายก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลังศาลมีคำตัดสินทนายชัยพัฒน์ยังโพสต์รายละเอียดทางคดีระบุว่า หนึ่ง ประเด็นว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่ เหตุผลคือมีตัวโจทก์เบิกความพร้อมพยานเอกสารที่เป็นภาพถ่ายรวมถึงคลิปวิดีโอที่จำเลยกับสามีโจทก์แสดงออกต่อคนทั่วไปมีการไปเที่ยวด้วยกันมีการไปเลือกซื้อสินค้า รวมถึงจำเลยเคยพูดกับพี่สาวของจำเลยรับว่าคบหากับสามีโจทก์มาแล้วสองปี จึงรับฟังได้ว่าจำเลยแสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์อันทำให้โจทก์มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสองสาม วรรคสอง ประเด็นเรื่องค่าเสียหายเหตุผลคือโจทก์สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีและประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท โจทก์กับสามีโจทก์มีการแต่งงานตามประเพณี มีสินสอดหนึ่งล้านบาท ในการแต่งงานมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ทั้งก่อนเกิดเหตุครอบครัวของโจทก์มีความสุขดี แต่ต่อมาทำให้ครอบครัวแตกแยก ขาดความรักความอบอุ่นถึงขั้นต้องรักษาพยาบาล เมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการแล้ว จึงกำหนดค่าทดแทน ให้จำเลยชำระแก่โจทก์เป็นเงินจำนวนสี่ล้านบาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย ผมสรุปได้เท่านี้เพราะต้องคัดคำพิพากษาฉบับเต็มอีกครั้งครับ เรื่องนี้เป็นวิทยาทานให้แก่สังคมโดยรวมครับต่อไปก็รอดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์ตามสิทธิ์ของจำเลยหรือไม่นะครับ ถ้าถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็บังคับคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณที่ไว้ใจทีมเรานะครับ ขอบคุณที่เลือกเราเราจะดูแลเมียหลวงต่อไปคดีนี้ได้ค่าทดแทนเยอะสุดในประวัติการแพงที่ไม่ต้องพยายามจูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ